วันนี้เรามาถามพวกเขากันดีกว่าว่าพวกเขาเคยมีการประกาศกิตติคุณกันยังไงบ้าง
ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปร้องเพลงกันเลย
ชิมดูก็รู้ ว่าเรานั้นดีเลย ชิมดูก็รู้ ว่าเรานั้นดีเลย ส่งที่ต่อเธอ และที่ต่อเธอ ที่ดี ใจสิ่งใด ชิมดูก็รู้ เพียงลองเยซู เยซูชีวิตเราจะเปลี่ยนไป เพียงลองเยซู เยซูชีวิตเราจะเปลี่ยนไป เราพระเจ้า ความทุกข์และเศร้า ไม่ว่าที่ใด เพียงลองเยซู เยซู
ก็ส่งลิงก์ YouTube ที่เป็นกิตติคุณให้เพื่อนค่ะ
โอเค ชวนเพื่อนมาห้องประชุมมาร้องเพลง ด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันค่ะ
ก็ต้องสำแดงพระเจ้าให้เพื่อนเห็นครับแล้วพอเพื่อนถามเราค่อยประกาศกิตติคุณให้เพื่อน
สำแดงพระเจ้ายังไง
ก็อาจจะแบบก็คือให้เขาเห็นว่าเราแบ่งแยกจากเพื่อนในบางเรื่อง
ครับผมก็คงจะชวนหากิจกรรมไปทำแล้วก็ค่อยประกาศกิตติคุณครับ
ถ้าเป็นนาเดียนาเดียจะทำไงดี
ก็ ร้องเพลงอัดวิดีโอแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆ
อ่า
ประกาศกิตติคุณเมื่อมีโอกาสครับ แล้วก็แจกใบปลิว
ลองเยซู เยซูชีวิตเราจะเปลี่ยนไป เพียงลองเยซู เยซูชีวิต